สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
พบกันเช่นเคยกับรายการ
หวยซองเขียนมือค่ะงวด
ของงวดประจำวันที่
1 กันยายน 2563 นั่นเองค่ะ กลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะงวดที่แล้ว
ใช่ เป็นไปตามคาด
เต็มไปตามคาดก็คือวันอาทิตย์เข้าเลขเบิ้ล
ถูก
เข้าจริงด้วย
เออ
อย่างที่อาจารย์ง้อได้บอกไปว่าอาจารย์ง้อฝันถึง 22 นะคะ อาจารย์ง้อก็ซื้อ 22 เต็มที่แต่ออกอะไรคะ 11
11แต่เราสอนแล้วว่าซื้อหวยมันต้องซื้อขึ้นซื้อลงไง
ใช่แต่อาจารย์ง้อก็คือแบบเต็มที่กับชีวิตมาก 22 มอง 22 ทั้งแผงเจอ
<laughs> ใช่
22 ที่ไหนก็ 22 ตลอดเลย
แต่
แต่
สำหรับแฟนๆรายการที่ดูคลิปของทางเรา
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้มีแค่รายการหวยซองเท่านั้น เรายังมีอีก 4รายการที่เหลือด้วย
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ลักษณ์เลขเด็ดอันนี้ก็เข้าเห็นว่างวดที่แล้วอาจารย์ลักษณ์ให้เลขทักษะมาก็เข้าเหมือนกัน
ใช่ ทั้งคู่เลย
ก็คือเลข1กับเลข8อันนี้เข้าตั้ง2ตัวเลย
ใช่ ส่วนอีกอันนึงก็เป็นข่าวเด็ดเลขดัง อันเนี้ยให้ตรงๆเลยทั้ง11แล้วก็88ด้วยเข้าเต็มๆเลย2เลขนี้
ข่าวเด็ดเลขดังบอก
สำหรับใครที่ดูจนครบอะรับรองว่าได้เงินอะไปกินขนมกันแน่นอน
ใช่ แล้วนอกจากนี้นะคะรายการของเราไม่ได้มีแค่หวยซองเขียนมือก็อย่างที่เล่าไปก็ยังมีอาจารย์รักอันนี้ใครที่ชอบดูดวงรายวันนะคะวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบชอบดูดวงแบบนี้ก็สามารถไปดูได้นะคะแล้วก็ยังมีอาจารย์แมนอันนี้ก็จะเป็นดวงราศีมังกรราศีเมถุนราศีอะไรอย่างเงี้ยนะคะใครเกิดตามราศีไหนนะคะก็สามารถไปดูอาจารย์แมนได้
ใช่ อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงเราเข้าเรื่องเลยดีกว่าวันนี้ไม่ต้องตกใจเพราะว่าเป็นของแท้แน่นอนอาจจะเห็นว่าเลขเนี่ยเยอะสักหน่อยเพราะว่ามีตั้งแต่1ถึง9เลยแต่ที่เลขเยอะขนาดนี้เพราะว่าเลขทั้งหมดเนี้ยคือเลขที่เราซื้อหวยซองทั้งหมดมาแล้วเราก็มาเขียนให้ดูกันไปเลยว่าเลขของงวดเนี้ยที่แบบเป็นเข้ามาเนี้ยมันมีเลขอะไรกันบ้าง
ค่ะ อันนี้เหมือนเขาเรียกว่าเป็นดูหวยซองฉบับเก่าฉบับโบราณอย่างที่แบบนานๆมาแล้วเดี๋ยวเราขอดึงสูตรนี้เข้ามาว่าแบบตั้งแต่1ถึง9นี้มีเลขอะไรเข้าบ้างนะคะเพื่อ
ใช่เพราะว่าหลายคนจะสงสัยว่าอ้าวตอนแรกเลขมันมายังไงที่เราสรุปให้จากแบบครั้งก่อนๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราก็เลยกางให้ดูก่อนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาพาสรุปไปพร้อมๆกันว่า เราจะสรุปกันยังไง
เดี๋ยวเรามาดูเลขกันบ้างนะคะว่าตั้งแต่1ถึง9นี้มีเลขไหนที่เหมือนกันบ้างค่ะเดี๋ยวเรามาจับคู่เหมือนกันเลย
เรียกไปทีละเลขแล้วกันเนาะอันนี้ก็คือ
โอ้เยอะอยู่เด้อ
อ่ะ ใช่
แต่ว่า อันเนี้ยที่เราดูนะคะเห็นว่าวงแบบเยอะกันมากแต่พอสรุปออกมาที่มันแบบว่า ตัดตัวเหมือนเลขกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยชุดสรุปมันจะเหลือนิดเดียวเดี๋ยวเรามาดูชุดสรุปกันว่าจะตัดเลขทั้งหมดนี้ออกมาเหลือเท่าไหร่
และนี่ก็คือชุดสรุปของเราสำหรับงวดประจำวันที่ 1 กันยายนนั่นเองนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะเห็นไหมว่าตัดออกมาเหลืออยู่นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าเราก็ตัดเลขสลับดึงกันไปดึงกันมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาตัวที่มันเด่นๆออกมานะคะสำหรับเลขที่เข้าก็จะมีเลข2เลข4เลข5เลข6ที่แบบเด่นมากแล้วหนึ่งในนี้นะคะเราจะบอกว่าแอบมีหวยซองละหมื่นเข้าด้วยแต่เราไม่บอกว่าเป็นเลขไหน
ใช่
ต้องให้ยอดวิวถึง 10,000 บาทก่อนถึง 10,000 วิวเราถึงจะบอกว่าเอ๊ะเลขไหนกันน่าที่อยู่ในหวยซองละหมื่นบาทนะคะเดี๋ยวเรามาดูเลขกันสำหรับเลข2นะคะเลขที่เขาจะมี2
ใช่เหมือนเดิม
4 2 5 2 9
4ก็จะมี 4 7 4 8 5ก็จะมี 5 4 5 2 และ 6 มี 6 4 จ้า
ใช่แล้วค่ะอันนี้นะคะถ้าสมมติว่าใครชอบเลขไหนหรือว่า ใครชอบเลขไหนในชุดสรุปของเราก็สามารถไปซื้อกันได้นะคะอย่าลืมว่าซื้อไปกับตับแตกเด้อแล้วก็
ใช่
ถ้าไม่ได้ชอบในชุดสรุปเมื่อกี้ที่เรากางออกมาให้ดูเลยเขียนมาให้ดูเป็นแบบเต็มๆเลยตั้งแต่1ถึง9อาจจะไปชอบเลขที่เราไม่ได้วงหรืออาจจะชอบเลขที่เราวงแต่ว่าไม่ได้เอามาอยู่ในชุดสรุปเนี้ยก็ไปซื้อกันได้อันนี้ไม่ว่ากัน
และจะบอกว่าสำหรับอาจารย์เง็กก็คือตอนที่เรากางเลขเนี่ยแล้วก็คือมันจะมีเลขหนึ่งที่เป็นเลขเด็ดไฮไลท์เพราะหวยซองทุกฉบับเน้นมาเลยคือเลขนี้จ้ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเลขจากอาจารย์เง็ก เพราะว่าเข้าทุกชุด
เข้าทุกชุดเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเอ๊ะ4 7จะมาหรือเปล่าหรือ 7จะไปจับคู่กับตัวอื่นหรือ4จะไปจับคู่กับตัวอื่น
ใช่ ใช่เพราะในนี้มีหวยซองซองละหมื่นอยู่ด้ว
อย่าลืมไปตาม
ยจะเป็นอะไรนั้นต้องช่วยๆกันปั๊มวิวนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่งวดหน้าขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองไหลเข้ากระเป๋ากันเยอะๆอย่าให้ได้ไหลออกนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนพบกันใหม่งวดหน้าจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า